สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นขั้นตอนการตัดและส่งเกรด โดยระบบตัดเกรดที่มุ่งเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ Outcome Based Learning Education หรือ OBE ของคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งระบบนี้จะมีความแม่นยำและถูกต้อง อีกทั้งยังช่วยลดขั้นตอนการทำงาน และจะเชื่อมโยงไปยัง LO เพื่อเตรียมการรับรองจาก ACEN ด้วยค่ะ โดยมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมเอกสาร เอกสารที่ท่านต้องเตรียมทั้งหมดมี 2 รายการ ได้แก่ 1. มคอ 3 หรือ 4 เวอร์ชันที่ส่งคณะ เพื่อกรอกหมวดคะแนน ลงชื่อล็อกอินเข้าใช้งานระบบ CMU MIS ด้วย CMU Account ของตนเอง ดาวน์โหลดไฟล์ประมวลรายวิชาจากมคอ 3 และ 4 เพื่อตรวจสอบวิธีการประเมินผลการเรียนรู้ ให้ตรงกับที่ระบุไว้ในประมวลรายวิชา 1.2 คะแนนดิบที่แบ่งตาม LO ที่สอดคล้องกับมคอ เวอร์ชันที่ส่งคณะ 2. ตัดเกรด OBE Grading ของ TLICS ลงชื่อล็อกอินเข้าใช้งานระบบตัดเกรด OBE Grading ของ TLICS ด้วย CMU Account 2.1 จัดการคอลัมน์ ออกแบบการให้คะแนน โดยแบ่งการให้คะแนนตามผลลัพธ์การเรียนรู้ หรือ LO เพื่อความสะดวกของอาจารย์ในการเชื่อมโยงไปยังระบบ LO ขอให้อาจารย์วงเล็บ LO ไว้ด้านหลังวิธีการประเมินในแต่ละข้อ 2.2 ดาวน์โหลดเทมเพลต Excel การให้คะแนนจากระบบ เพื่อนำคะแนนมากรอกตามแต่ละคอลัมน์ 2.3 นำข้อมูลคะแนนบันทึกลงในเทมเพลต Excel สำหรับอัปโหลดขึ้นระบบตัดเกรด 2.4 กดปุ่มนำเข้าข้อมูลเพื่อส่งเกรดไปยังสำนักทะเบียนและประมวลผล 3. การเชื่อมโยงไปยังระบบประเมินผลการเรียนรู้ หรือ LO ของ TLICS ขั้นตอนที่ 1 การจัดกิจกรรม หากไม่มีแก้ไขให้กดปุ่มต่อไป ขั้นตอนที่ 2 การจัดการคะแนน หากไม่มีแก้ไขให้กดปุ่มต่อไป ขั้นตอนที่ 3 การเชื่อมโยงคุณลักษณะ กดปุ่มเลือก จุดดำตามคุณลักษณะการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในแต่ละกิจกรรม ขั้นตอนที่ 4 การกำหนดคะแนน กรอกสัดส่วนของคะแนน หน่วยเป็นร้อยละ หากไม่กำหนด ระบบจะตั้งค่าไว้อัตโนมัติที่ below 0-40 meet 40-80 และ exceed 80-100 คะแนน ขั้นตอนที่ 5 ข้อมูลประเมิน มุมมองของ Activity และ Outcome คะแนนการประเมินของนักศึกษาแต่ละคนจะถูกคำนวณออกมาในช่วงคะแนน 0 ถึง 3 ขั้นตอนที่ 6 ปรับแต่งเกณฑ์การประเมิน อาจารย์สามารถปรับแต่งเกณฑ์การประเมิน เพื่อให้สอดคล้องกับคุณลักษณะของกระบวนวิชาแต่ละกระบวนวิชา ขั้นตอนที่ 7 สรุปผล ระบบจะแสดงสัดส่วนคะแนนคุณลักษณะกับจำนวนนักศึกษา และคำนวณคะแนนของคุณลักษณะของนักศึกษาแต่ละคน โดยสามารถใส่ข้อแนะนำให้กับนักศึกษาได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วกดส่งคะแนน 4. ส่งผลลำดับขั้นการศึกษามายังงานบริการการศึกษา 1. แบบบันทึกการตรวจสอบความถูกต้องของผลการวัดประเมินและการให้ลำดับขั้น 2. มคอ 3 หรือ 4 ที่มีวิธีการประเมินผลการเรียนรู้ที่ถูกต้อง 3. ข้อมูลคะแนนที่บันทึกลงในเทมเพลต Excel ตามข้อ 1.2 4. CMR 54 ที่พิมพ์จากระบบส่งเกรดออนไลน์ของสำนักทะเบียนและประมวลผล 5. มคอ 5 หรือ 6 รายงานการดำเนินงานกิจกรรมของกระบวนวิชา 6. รายงานกิจกรรมการสอนเป็นภาษาอังกฤษในกระบวนวิชาเอก ระดับปริญญาตรี หลักสูตรปกติ ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดไฟล์เทมเพลตในข้อ 1 5 และ 6 ได้จาก QR Code นี้